สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับ Nuis Have a Nui's Day ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจนะคะ เพื่อนๆเขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้ค่ะ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหน อำเภอไหนก็เขียนมาบอกกันนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จึงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะ ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลาง และในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนต่อเนื่องกันมาหลายวันนะคะ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ตอนนี้พยากรณ์อากาศภาคต่างๆค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก เชียงใหม่ น่าน และอุตรดิตถ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ย สองจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนตกนะคะ เล็กน้อยค่ะ ที่อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ มีฝนตกตอน สิบโมงค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายโมงนะคะ และตอน ห้าโมงเย็นด้วยค่ะ ฝนโปรยนะคะ ปริมาณฝน สิบโมง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร บ่ายโมงและ ห้าโมงเย็น ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนตกตอน สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มค่ะ ฝนหนักนะคะ ปริมาณฝน สี่โมงถึง หกโมงเย็น ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร หกโมงถึง สองทุ่ม สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ เล็กน้อยนะคะ ที่อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีฝนตกตอน สิบโมง ตอนเที่ยง และก็ตอนบ่ายสองถึง สี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน สิบโมง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็น หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เลย ร้อยเอ็ด และยโสธรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงหกโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนบ่ายสองถึงหกโมงเย็น ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ มากกว่าวันนี้ด้วยนะ ที่อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ มีฝนตกตอน แปดโมงถึงบ่ายโมงค่ะ ฝนเล็กน้อยนะ ปริมาณฝน แปดโมงถึงเที่ยง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายโมง สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝนเล็กน้อยค่ะ ปริมาณฝนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา มีฝนตกตอนบ่ายสองค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝน หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ มากกว่าวันนี้ด้วยนะ ที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ห้าจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนตกตอน หกโมงถึงแปดโมงค่ะ ตกอีกทีก็ตอน สิบเอ็ดโมงและบ่ายโมงนะคะ ปริมาณฝน หกโมงถึงแปดโมง และ สิบเอ็ดโมงนะคะ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ บ่ายโมง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงสี่โมง ห้าจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ฝนเล็กน้อยค่ะ ปริมาณฝนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี มีฝนตกตอน สิบโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน สิบโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึงสี่โมง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงบ่ายสาม หกจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี มีฝนตกตอน เก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝน เก้าโมงถึงเที่ยง สองจุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสาม สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอน แปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน แปดโมงถึงเที่ยง สองจุดเก้า มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงเย็น หกจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะคะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงห้าโมง สี่จุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝนบ่ายสองถึงห้าโมง สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ปริมาณฝน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ไม่ได้มากเลยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็น สี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีฝนตกตอน เก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ ตกอีกทีก็ตอน ห้าโมงเย็น และก็ตอน สองทุ่ม และตอน สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝน เก้าโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอนายง จังหวัดตรัง มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงห้าโมง ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล มีฝนตกตอน สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน ห้าทุ่มถึงตีสี่ค่ะ ปริมาณฝนตอน สิบโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมง เจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ และ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย